ชาวเน็ตเปิดอีกหนึ่งสาเหตุ โบว์ มิกค์ ไปต่อไม่ได้ อาจเป็นเพราะแบบนี้ ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของนางเอกสาวโบว์เมลดา เธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นปริศนาว่า Being single is smarter than being in the wrong relationship การเป็นโสดฉลาดกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด และทำให้หลายๆคนต่างเกิดข้อสงสัยในความสัมพันธ์ของโบว์และมิกว่าเกิดอะไรขึ้น และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน อินสตาแกรม ของมิก เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลง อินสตาแกรม พร้อมทั้งชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นว่า เรื่องราวความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าว ตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์จริงๆแล้วครับ เนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกัน ไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ ที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเรา และขอขอบคุณความห่วงใย และทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงเราตลอดนะครับ งานนี้ต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยใน เฟซบุ๊ก ต่างมีชาวเน็ตหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า หรือโบและมิกจะไม่ได้คบกันตั้งแต่แรก แต่อาจจะปล่อยตามน้ำไปเพราะว่ามีคนจิ้นเยอะ แต่อย่างไรก็ตามทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งโบและมิกด้วยนะคะ